ข้อ สามสิบสี่ขีดสี่สิบ ล็อก x กำลังสองลบ สอง x ฐานสามเท่ากับหนึ่งแล้วค่า x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หลักการในการทำนะครับ ถ้าน้องอ่ะอยากรู้ค่า x เนี่ยให้น้องนะครับปลดฐานของล็อกก่อน หลักการในการปลดฐานของล็อกเนาะนำสามที่เป็นเลขฐานนะครับ ขึ้นไปช้อนหนึ่งขึ้น แล้วค่าล็อกจะหายไปนะ น้องลอก x กำลังสองลบ สอง x มาได้เลยเนาะเท่ากับสามนำไปช้อนหนึ่งขึ้นเนาะได้สามยกกำลังหนึ่งก็ไม่ต้องเขียน จากนั้นนะครับ ให้น้องย้ายสามมาด้านซ้ายมือเนาะ x กำลังสองลบ สอง x เนาะสามย้ายข้างมาปุ๊บนะครับ เป็นลบสามเท่ากับศูนย์จากนั้นนะครับ ให้น้องเนี่ยแยกตัวประกอบออกเป็นสองวงเล็บนะครับ จับเท่ากับศูนย์เนาะ x กำลังสองตรงนี้เกิดจาก x กับ x เนาะแล้วก็ลบสามตรงนี้เกิดจากสามคูณกับหนึ่งใช่ไหมคราวนี้สามกับหนึ่งอ่ะเอามาทำอะไรกันดีครับ เพื่อให้ได้ลบสองเครื่องหมายจะต้องเป็นลบสามกับบวกหนึ่งใช่ไหมลองเช็คดูเนาะลบสามคูณหนึ่งได้ลบสามตรงเนาะและลบสามบวกหนึ่งได้ลบสองใช้ได้ใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับให้น้องเนี่ยเอาก้อน x ลบสามนะครับจับเท่ากับศูนย์แล้วก็เอาก้อน x บวกหนึ่งจับเท่ากับศูนย์เนาะ x ลบสามเท่ากับศูนย์ย้ายลบสามไปด้านขวามือเนาะ x จะเท่ากับสาม x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ย้ายก้อนบวกหนึ่งเนี้ยไปด้านขวามือเนาะ x จะได้ลบหนึ่งตอบแล้วนะครับ จงหาค่าของ x x จะมีค่าเท่ากับสามแล้วก็ลบหนึ่ง